สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้คลาสสิกครับมาชี้เป้ากันหนึ่งคันครับคันนี้เหมาะกับสายปั้นซะมากกว่านะครับนะเพราะว่าคันนี้ขับไม่ได้นะ จอดทิ้งไว้นานครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับใครที่มองหาไม่ว่าจะเป็นอะไรครับหรือว่าจะเป็นโครงเป็นอะไรต่างๆที่ เกี่ยวกับเจ้า Isuzu Buddy นะครับนะก็ลองดูคันนี้แล้วกันครับเผื่อจะไปปั้นต่อนะครับ เจ้าบัดดี้นี่ถือว่าเป็นรถตู้อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คนตามหากันนะครับด้วยเอกลักษณ์ความใหญ่โต ภายในของเขานะครับนะคนก็ หันมานิยมกันครับแต่คันนี้นี่เป็นรถ ที่เขาจอดทิ้งไว้ไม่ได้ขับนะบางคนนี่เป็นอู่เป็น ร้านนะครับที่รับทำนะครับนะ จะไป ซื้อไปเป็นอะไหล่ให้สำหรับ ทำให้ลูกค้านี่ก็ได้เลยนะคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทครับ สภาพรถคันนี้รถไม่ผุนะครับนะเลขบอดี้เลขเครื่องนี่ตรงเล่มครับ ภาษีคันนี้ขาดเกินนะครับนะรถอยู่อำเภอเมืองครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ เครื่องตัวนี้เป็นอ ของเดิมดีเซลนะครับนะเกียร์เป็นเกียร์คอครับก็ลองดูรายละเอียดพวกนี้แล้วกันนะครับนะ บางคนถามว่าทำไมผมเอารถเก่าขนาดนี้มาลงครับเพราะว่า มันจะมี สมาชิกบางกลุ่มครับที่เขาเป็นเป็นช่างเป็นอู่ครับที่ตามหาอะไรอยู่นะซึ่งหายากนะบอกเลยครับ บางรุ่นที่เขาเล่นกันเนี่ยถ้า ซื้อเป็นแบบซากแบบนี้เอาไปทำเนี่ยนะ อ่ามันถูกกว่าครับเอาไปเหมือนปั้นรถให้ลูกค้าครับ ถ้าไปซื้อแยกบางชิ้นนี่แพงนะครับนะแล้วก็หายากด้วยบางครั้งได้แค่ข้างเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นซื้อแบบแนวแบบนี้เอาไปแยกอะไร ปั้นรถให้ลูกค้าเนี่ยมันก็จะคุ้มกว่านะครับคนที่เป็นช่างอะไรประมาณนี้ครับเราเจอก็นำมาชี้เป้ากันครับ ช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับมีเบอร์โทรไว้ให้นะลองดูแล้วกันนะครับ ผมเจอก็นำมาชี้เป้าให้ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ